สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธที่ YouTube Channel นะครับวันนี้ผมจะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาทั้ง 12 ราศีนะครับแต่วันนี้เนี่ยจะมาถึงคลิปของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับสามารถติดตามรับชม รับฟังกันได้เลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ 2562 แน่นอนว่า ได้เปลี่ยนศักราชนะครับ เข้าสู่ปีกุลอย่างเป็นทางการแล้วก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นปีใหม่ของ ชาวจีนทั้งหลายนะครับผมก็ต้องขออวยพรทุกท่านซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวกไช้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีเงินมีทองนะครับมีกิจการที่รุ่งเรืองนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านในเรื่องที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยดาวพระราหูกุมจุดเกิดย่อมมีเกณฑ์ร้ายหลายๆประการนะครับอย่างคำโบราณกรเนี่ยก็จะบอกอสุรินถึงลัคนาใน บาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งพระจันทร์มาทับลักทายตัดชีวาถึงอาสันเกณฑ์ร้ายกำลังจะผ่านพ้นไปหลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ เมื่อเกณฑ์ร้ายผ่านไปเนี่ยจังหวะที่ดีก็ค่อยๆเริ่มที่จะเกิดขึ้นนะครับประการแรกเลยนะครับ ดาวที่ผ่านมาเนี่ยดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกุมจุดเกิดอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยสูญเสียคนรักนะครับเกิดการแบ่งสรรปันส่วนเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นเกิดขึ้นแต่หลังจาก 22 กุมภาพันธ์พอพระราหูไปอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าเกณฑ์ร้ายเหล่านั้นจะหยุดลงนะครับเพราะมรณะวินาศแปลว่าความร้ายมันได้ตายลงพังทลายลงไปแล้วนะครับการถูกหลอกถูกลวง สูญเสีย ในห่วงช่วงเวลาปีนี้หลังจากย้ายเนี่ยจะไม่ได้เกิดขึ้นกับท่านเลยนะครับตามดวงชะตาแต่บางคนบอกอาจารย์แล้วทำไมผมปีนี้กลับเสียอีกอันนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมแต่ละท่านนั้นมีจุดรับเป็นอย่างไรถ้าหากจะให้ละเอียดเจาะลึกกันก็ต้องมาดูกันเป็นการส่วนตัวนะครับอันนี้ก็ต้องขอชี้แจงให้ทราบก่อนแต่ในภาพกว้างของกรกฎทุกคนเนี่ยเกณฑ์สูญเสียเหล่านั้นจะค่อยๆหมดลงไปนะครับ ประการต่อมานะครับ จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เนี่ยเรื่องของการค้ำประกัน การเซ็นสัญญานะครับอันนี้ขอให้ดูให้ดีๆเพราะการค้ำประกันถ้าเป็นไปได้เดือนนี้ขอให้งดที่จะค้ำประกันใครทุกกรณีเพราะมันจะมีปัญหาแน่นอนหรือให้ใครหยิบยืมเงินในเดือนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้คืนแน่นอนอย่าให้หยิบยืมเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะทำสัญญาหรือไม่เพราะการทำสัญญาก็อยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่บอกอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดในเดือนนี้การงานเป็นอย่างไรการงานถือว่าเป็นในจังหวะที่ดีมากเพราะว่าดาวอังคารโคจรเป็นเกษตรนะครับ นั่นแปลว่ากรรมะเป็นเกษตรการลงทุนการงานจะถือว่าเป็นจุดที่ดีมากนะครับอยู่ในจังหวะที่สวยงามถ้าเกิดมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมทงานช่วงนี้ราศีกรกฎต้องได้ก่อนใครแน่นอนนะครับเพราะดาวการงานอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นยิ่งถ้าเป็นนะครับนายทหารนายตำรวจเนี่ยดาวอังคารเป็นตัวแทนของข้าราชการเหล่านี้ด้วยแปลว่าตัวท่านมีโอกาสจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้สูงมากนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี 80% ส่วนอีก 20% ขอดูพื้นดวงของท่านด้วยนะครับประกอบกัน ประการต่อมา ท่านใดนะครับที่รอคอยอยากจะมีบุตรมีหลาน มาอย่างยาวนานตอนนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในเรือนปุตตะอันเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารแปลว่ามีโอกาสที่จะได้นะครับอุ้มลูกอุ้มหลานอย่างสมหวังนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยในเดือนนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ แต่ประการต่อมาสิ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับต้องย้ำเตือนอีกนิดนึงก็คือเรื่องของการเงินตอนนี้เนี่ยดาวการเงินอยู่ในเรือนมรณะนะครับให้ใครยืมไม่ได้คืนแน่นอนหรือว่าการเงินของท่านนั้นมีเรื่องจะใช้จ่ายเยอะนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดใช้จ่ายเยอะแล้วเนี่ยอยู่ในการวางแผนของคนที่เป็นเจ้าของกิจการอาจารย์งาน ของผมตำแหน่งงานดีมากในเดือนนี้ผมลงทุนได้ไหมครับตกมรณะแปลว่าเสียอ๋อไม่ครับเพราะตกมรณะมันแปลว่าหมดไปถ้าท่านลงทุนเปิดกิจการตอนแรกแน่นอนการลงทุนของท่านมันก็ต้องเสียยังไม่มีรายรับเพราะท่านยังไม่ได้เปิดกิจการอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ดวงชะตาที่เหมาะสมด้วยนะครับถ้าเกิดจะทำทั้งทีขอให้ทำให้ดีเพราะกรรมะเป็นเกษตรทำร้านให้ดีเต็มที่ลงทุนกิจการให้เต็มแม็กเต็มเหนียวไปเลยครับเพราะว่าดาว เจ้าเรือนกรรมะเป็นเกษตรแปลว่ายังไงท่านก็จะได้เงินกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎแต่ที่ต้องกังวลก็คือเรื่องของความรักเท่านั้นเองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่บอกอาจารย์ครับ พอเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างสำหรับ คลิปที่ฟังอยู่นี้สามารถนะครับที่จะลงทะเบียนเรียนกับผมได้นะครับในวันเสาร์ที่ 26 วันอาทิตย์ที่ 27 มกราคม 2562 โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวตรงพระราม 9 นะครับหลักสูตร 6,500 บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยรวมอาหารการกินชากาแฟฟรีตลอดหลักสูตรนะครับเป็นเวลา 2 วันเต็มบุฟเฟ่นานาชาตินะครับเป็นอาหารกลางวันเต็มแม็กเต็มเหนียวเต็มที่ได้เลยนะครับ รวมไปถึงตำราเนี่ยเรามีพร้อมให้หมดขอให้ท่านมานำปากกามาจดและเครื่องบันทึกเสียงมาอัดเสียงของเราได้ตลอดหลักสูตรนะครับเมื่อเราเรียนไปแล้วเนี่ยช่วงท้ายของการเรียนการสอนในแต่ละวันย่อมสามารถที่จะมีการถามตอบกันได้นะครับเพื่อให้สิ้นสุดกระแสความสงสัยกันอย่างทีเดียวเลยนะครับเรียนแล้วต้องเข้าใจนะครับ เมื่อเรียนจบแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าคนที่เรียนจบสามารถดูดวงตนเองเป็นได้เลยนะครับอันนี้การันตีแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เราจะทำการปูพื้นฐานครั้งนี้เนี่ยเพื่อไปสู่หลักสูตรต่อไปเรื่องของการพยากรณ์รวมไปถึงการวางฤกษ์ดังนั้นหลักสูตรนี้จึงจำเป็นที่จะต้องปูพื้นฐานทุกท่านให้เข้าใจก่อนทุกเคล็ดวิชาที่มีจากประสบการณ์ยาวนาน10 กว่าปีเราจะถ่ายทอดให้ท่านนะครับไม่ว่าเราจะเรียนกับบรรดา ครูโหรหรือเกจิมีชื่อต่างๆเนี่ยเราจะถ่ายทอดเทคนิคแต่ละมุมแต่ละเคล็ดลับของทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านนั้นเมื่อเรียนแล้วจะได้เข้าใจถ่องแท้อย่างแน่นอนนะครับผม เอาละครับสำหรับท่านใดที่อยากให้ผม ดูดวงเป็นการส่วนตัวหรือกำหนดพระฤกษ์อันเป็นมงคลนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ 0923632366 นะครับ 0923632366 นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ